3 สิ่งที่ไม่ควรอดทน ไม่ควรให้รักครั้งนี้อีกต่อไป แล้วชีวิตจะมีสุข หลายคนเจอกับความรัก ความสัมพันธ์แย่ๆ แต่ก็ยังไม่ยอมตัดใจเดินออกจากเขา มัวแต่อดทนอยู่กับความทุกข์แบบนั้น เพียงเพราะคิดว่าเสียดายเวลาที่เคยฟันฝ่ามาด้วยกัน แต่รู้ไหมว่า คุณกำลังหลอกตัวคุณเองอยู่ ถ้าความรักที่ดี เขาจะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกแย่ๆแบบนี้ ซึ่ง3สิ่งนี้ที่ไม่ควรอดทน คุณต้องเอาตัวเองออกมาไวๆค่ะ 1. อดทนกับการโดนทำร้าย ผู้หญิงหลายๆคน หรือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเชื่อว่า เป็นคนที่มีความอดทนเก่ง อดทนกับเรื่องร้ายๆ อดทนกับการกระทำทุกสิ่ง ที่คนขึ้นชื่อว่า คนรักกระทำต่อตัวเอง การทำร้ายสำหรับคนรักกัน ไม่ว่าจะด้วยการทำร้ายจิตใจ ทำให้รู้สึกแย่ อาจจะดูด้วยการนอกใจ มันคือเรื่องเสียความรู้สึกสุดๆแล้ว แต่ถ้าต้องลงไม้ลงมือ ทำร้ายร่างกายกัน ยิ่งถือว่าเลวร้ายมากๆ แนะนำว่าอย่าทนเลยนะคะ เมื่อมีครั้งแรก แล้วเราให้อภัย แต่อาจมีครั้งต่อไปอีก ก็เป็นไปได้ นั่นแหละคือสิ่งที่บ่งบอกว่า เขาไม่รักเราแล้ว แต่เขารักตัวเองมากกว่า ดังนั้นควรเดินออกมาให้ไว กับคนที่ชอบใช้กำลัง 2. อดทนเพื่ออยู่เป็นของตาย เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตัว หรืออาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า ตอนนี้ความรักของเรานั้นเป็นเช่นไร แต่ยังดึงดันที่จะทนอยู่ต่อไปจนกลายเป็นของตาย ซึ่งของตายจะคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า ยังไงเขาก็ต้องกลับมา ยังไงเขาก็ต้องเห็นเราสำคัญเสมอ หยุดคิดค่ะ อย่าคิดแบบนั้นเลย เพราะของตายที่คุณคิดว่าดี ได้อยู่กับคนรัก ทั้งตารอเขากลับมา นั่นคือความทรมาน อยู่กับการรอคอย ไม่มีใครอยากรอนานหรอก จริงไหมคะ และถ้าเขาไม่กลับมา จะอย่างไรต่อไป ดังนั้นเลิกคิดไปเลย ว่าการเป็นของตายให้ใคร มันจะทำให้คุณมีความสุข แท้จริงแล้ว ถ้ารู้ตัวว่ากำลังกลายเป็นของตาย ให้รีบดึงตัวเองออกมาเถอะค่ะ อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าของคุณ เรามีค่าในตัวเราเองอยู่แล้ว ถ้าคนที่เขารักเราจริง เขาจะมองเห็นค่าของเราอยู่เสมอ แม้ว่าเราจะเป็นอย่างไร คนคนนั้นจะไม่ทิ้งเราไปไหนค่ะ 3. อดทนอยู่เพื่อเป็นตัวเลือก ตอนนี้คุณกำลังเป็นตัวเลือกของใครอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังเป็นอยู่ แต่ยังอยากคุย ยังอยากที่จะคบอยู่กับเขาคนนั้น ถามค่ะ ว่าคุณมีความสุขจริงๆไหม หรือว่าต้องระแวงว่าเขาจะเลือกใคร หรือต้องระแวงว่าเขาจะเลือกเราจริงๆหรือเปล่า หรือตอนนี้เขากำลังคุยอยู่กับใคร แล้วคนคนนั้นจะดีกว่าเราไหม จะบอกว่า อย่าทนเป็นตัวเลือกของใคร แค่มีคำถามเกิดขึ้น ก็ทำให้ตัวเรานั้นไม่มีความสุขแล้ว ถ้ารอเราอาจจะไม่ถูกเลือกเลยก็ได้ หรือโชคดี คุณก็อาจจะเป็นคนที่เขาเลือกก็ได้ แต่ถ้าไม่ จะอยู่รอให้เขาหันกลับมามองเราหรอ แล้วความสุขของเราคืออะไร เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกว่าเราตกเป็นตัวเลือก ให้คุยกันตามตรงไปเลยดีกว่า ว่าเขาหรือเธอคิดกับเราอย่างไรกันแน่ อย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้ เพราะเราไม่ใช่ตัวเลือกของใคร ชอบก็บอกว่าชอบ คบก็บอกว่าคบ ไม่ชอบก็จบไป วินวิน ทั้งสองฝ่ายแบบนี้จะดีกว่า สุดท้าย อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเองให้ดี เชื่อว่าความรักดีๆ จะมาหาเราเอง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังพยายามดึงตัวเองออกจากทั้ง3สิ่ง ที่ทำให้ความสัมพันธ์แย่นี้ จะหลุดออกจากความรักที่ทำให้ชีวิตรู้สึกแย่แล้ว ความสุขที่แท้จริงจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ TAKREANGCHANAL เป็นกำลังใจให้นะคะ